เราไม่เอาเผด็จการศักดินา
การที่ประชาชนมารวมกันนะครับ เป็นความไม่พึงพอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลเผด็จการ
ตอนนี้ความผิดเพี้ยนในสังคมมันมีมากเกินไปแล้ว
มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า บริสุทธิ์ใจหรือไม่
ไม่ยอมทำในสิ่งที่ตัวเองพูด แล้วก็ทำไม่ได้สักอย่างที่พูดค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นแบบนี้ ไม่ใช่เพราะไม่มีความเชื่อในพลังของประชาชน แต่เพราะว่ามีความเป็นห่วงว่ารัฐจะใช้วิธีการปราบปรามที่ใช้ใน 6 ปีที่ผ่านมา
Saturday and Sunday was a much larger movement, right? It wasn't just students, it was the middle-aged and the old-aged and young kids.
ก็ไม่ใช่แค่แบบ คนที่มาในฐานะที่เป็นประชาชนที่ไม่เอาเผด็จการ แล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพ ก็เป็นคน LGBTQ ที่ออกมาในฐานะที่มองตัวเองว่า เราเป็นคน LGBTQ ที่ไม่เอาเผด็จการ หรือก็เห็นว่าก็มีคนที่มาจากภาคใต้ ไม่ค่อยมีการรวมตัวแบบนี้ ก็ที่จริงถ้าจะเปรียบเทียบก็จะนึกถึงช่วงระหว่าง 14 กับ 6 ตุลาที่แบบมีหลายๆกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็มีจุดยืนของตัวเอง แต่ก็จะได้เชื่อมเพื่อประชาธิปไตยก็ต่อต้านเผด็จการ
กว่า 6 ปีที่ผ่านมานะครับ การบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวนะครับ อีกทั้งการไม่สามารถเยียวยาประชาชนในสภาวะโควิดได้
ตอนนี้รัฐบาลเห็นได้ชัดเลยครับว่าเป็นรัฐบาลที่ไร้ประสิทธิภาพ
ประชาชนที่รักทุกท่านครับ เราต้องมุ่งความสนใจของเราไปที่ความอยู่รอดของปากท้องของคนหลายสิบล้านคน เราต้องทำงานร่วมกัน ช่วยกันดันเศรษฐกิจให้พลิกฟื้นขึ้นมาเป็นอันดับแรก
ปีที่ผ่านมา 6 ปีอ่ะเขาทำให้เศรษฐกิจไทยอ่ะแย่ลงมากแล้วพวกหนูอ่ะจะเรียนจบใช่ไหมคะหนูไม่รู้หนูจะเอาอะไรกินพี่
เราต้องทำงานร่วมกัน ช่วยกันดันเศรษฐกิจให้พลิกฟื้นขึ้นมาเป็นอันดับแรก แล้วหลังจากนั้น เราค่อยจัดการแก้ไขปัญหาในประเด็นอื่นๆด้วยกันต่อไป
คือถ้าหนูไม่ออกมาตอนเนี้ยไม่ต้องอนาคตหรอกค่ะ คือทุกวันเนี้ยก็ไม่มีจะกินพออยู่แล้วอะค่ะ
For 8 months, they were, you know, there were very few protests. People accepted and behaved in accordance with the desire to focus on this pressing problem, COVID-19 and the fallout. And I think people are tired. I think that that idea that we should wait until the economy is better for at least the protesters doesn't have a lot of purchase, doesn't have a lot of resonance.
ก็เกิดขึ้นบ่อยมากหลังจากรัฐประหารคือรัฐเผด็จการก็ใช้ทางกฎหมายโดยที่แบบจะยัดข้อกล่าวหากับคนที่ออกมาชุมนุมหรือวิจารณ์รัฐบาล
Please tell the world
ในกรณี นักเรียนนิสิตนักศึกษาก็จะส่งไปคุยกับผู้ปกครองไปคุยกับญาติ หรือจะไปส่งไปคุยกับครูหรือผอ.ที่โรงเรียน มันไม่คอนกรีตเท่าข้อกล่าวหาหรือสิ่งแบบนั้น แต่เป็นสิ่งที่แบบทำให้พื้นที่สำหรับการ แสดงความคิดเห็นมันแคบลง
อยากให้คืนสิทธิเสรีภาพให้ประชาชน ไม่อยากให้ใครที่มีจุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างต้องถูกอุ้มไปค่ะ
ถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ การพูดเช่นนี้ไม่ใช่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เป็นการพูดเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในสังคมไทยอย่างถูกต้องชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
การที่เราพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ เป็นสิ่งที่เราสามารถพูดได้ ไม่ต้องใช้สัญญา
แต่เป็นข้อเสนอโดยความปรารถนาดี
มันเป็นเพียงการตั้งคำถามค่ะ ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามตามสิทธิหลักสิทธิเสรีภาพ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยค่ะ
ช่วงก่อนหน้านี้มันจะ การเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ย จะเป็นแบบซุบซิบ กอสซิบอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็ได้ประโยชน์บ้างในเรื่องของการ ตีแผ่ข้อมูลว่า สถาบันทำอะไรมาบ้าง อะไรที่ประชาชนไม่พอใจบ้าง อะไรที่มันควรปรับปรุงแก้ไขบ้าง ซึ่งในการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยเราคิดว่าข่าวซุบซิบน่าจะมาสุดทางในเท่านี้ แล้วเราคิดว่ามันถึงเวลาที่จะ ทำอะไรที่ เป็นข้อเรียกร้องแบบจริงจังเพื่อที่ จะพยายามผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ย
เขาก็กลับไปอ่านรัฐธรรมนูญทางรัฐธรรมนูญในตอนนี้หรือรัฐธรรมนูญ ปี 50 แล้วก็ที่จริงก็คิดว่าสิ่งที่นักศึกษาเรียกร้อง มันเป็นสิ่งที่ ถูก ตามรัฐธรรมนูญโดยไม่มีข้อสงสัยเลยนะคะ
1. ให้ยกเลิกและแก้ไขกฎหมายที่มีผลเป็นการขยายพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่อาจกระทบกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อสำคัญก็ต้องไม่ไปก้าวล่วงล่วงละเมิดอะไรต่างๆมันไม่ใช่ประเทศไทยแหละแบบนั้นนะการขับเคลื่อนของเขาในช่วงที่ผ่านมา มันก็เป็นแบบนี้นะแต่มันหมิ่นเหม่เกินไปในขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่รับไม่ได้นะครับ
I think already the genie can't be put back in the bottle, right? These things have been said and they can't be unsaid. I hope that there are at least some among Thailand's conservative forces and among the current government that recognize that the last 6 years of campaigns to try and bring reconciliation and bring peace have not worked because they've been very one-sided and have actually not listened to voices on both sides of the divide.
ยังไม่เชื่อว่าประยุทธ์พร้อมที่จะลงออกจากอำนาจ ก็ไม่เชื่อแต่ก็คิดว่าเขาก็ การที่เขาจะดูถูกหรือจะไม่ยอมคุยไม่แสดง ความเคารพชนิดหนึ่งก็คิดว่าเขาทำไม่ได้แล้ว
ผมขอพูดต่อหน้าประชาชนคนไทยทุกคนว่ากรุณาปฏิเสธความเกลียดชังและการแบ่งแยกทางการเมือง ขอให้ปฏิเสธการเมืองแบบเก่าที่แพร่กระจายเชื้อโรคของความแตกแยกระหว่างความเชื่อที่แตกต่างคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าคนรวยคนจน อนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่และอนาคตก็อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ให้คนรุ่นใหม่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเขามีพลังที่เดินหน้าประเทศไปในเส้นทางที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนทุกฝ่าย ก้าวข้ามความคิดเห็นความขัดแย้งความแตกต่างกันบ้าง เพื่อช่วยแก้ปัญหาปากท้องในปัจจุบันและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น